สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของ พายลักษณ์ ทุกคนทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูแม่ ทองใบ เป็นช้างตระกูลของ พาย ยอดลักษ์ และเป็นช้างตระกูลของ แม่ของ สายฝน นี่แล้วเป็นช้างเชือกแรก ของ ญาติพี่น้อง หลวงพ่อ ที่วัดป่าเจียง ตระกูลของหลวงพี่เหมา เขาได้ซื้อมาเชือกแรก เชือกนี้มีลูกให้ลูกมา3เชือกแล้วนะครับ เป็นช้างอายุประมาณ35 36รุ่น เป็นช้างที่ว่า อายุเยอะที่สุด แล้วก็มีลูก ให้ตระกูลมา3เชือกแล้ว แม่ทองใบ เป็นช้างมือใหญ่ หากิน ดี แบบเขากินหญ้ากินอะไร เขาบอกว่าช้างมือใหญ่นี่ จะกินอาหารดี ไม่ค่อยเลือก เห็นไหม มัดไว้ตรงไหนนะ กินเรียบเลย นี่ก็ควานก็เอามาล่าม มามัดไว้ที่กอไผ่ เอาควานไปกินข้าว ก็ฝากให้หลวงพี่ดูแลให้ ชั่วโมงหนึ่ง เราก็มาถ่ายให้ดูว่า สงสัยจะ นี่ควานเขาก็มาแล้วเอา ควานก็มาแล้วเอาไปมัดต้นผลแล้ว เอาไปกินต้นผลก่อน
จะให้ไปใช้แย่งเลย
ฮะ
ใช้แย่ง
จะไปใส่แย่ง เดี๋ยว เอาไปใส่แย่งกับไปใส่อ่ะ นี่วันนี้เขาก็ จะเอาไปเดินแท็กซี่ เพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว ควานเขาก็มาแล้วนะ จะเอา แม่ ทองใบ ไปใส่แยง เพื่อรับแขก แม่ทองใบนี้เป็นช้างมือใหญ่ช้างสวยนะ เป็นช้างต้นตระกูลของ หลวงพี่เหมา ลูกแรกของเขานี่หลวงพี่เหมาเล่าให้ฟังว่า เป็นสีดอหลวงพี่เหมาได้ แต่ว่าตอนนี้เขาไปไว้ที่ลูกของเขาเชือกแรก อยู่พัทยาวะหรืออยู่ไหนนี่แหละ ขนาดเขาเห็นรถ10 ล้อเขาอะไรเขายังไม่กลัวเขานิ่ง รถ10 ล้อ6 ล้อวิ่งผ่านนี่นิ่งถ้าเป็นช้างบางเชือกนี่จะกลัว รถกลัวอะไรนะแต่ว่าเชือกนี้นิ่ง เดี๋ยวเรา ไปดู ว่าเขาจะไปไหน ทักทายยามเช้า กับแม่ทองใบ ปะ เอ้ย ไปใส่ ไปดิล่ะ นี่ก็ ปล่อยเขากินไผ่ก่อนสักพัก เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำ ใส่แยง เราก็มานั่งดูเขากิน ไผ่กันก่อนสักพัก ค่อยไปอาบน้ำ รับแขก
ใครว่างๆก็มาได้นะครับ
ใครว่างใครอยากมาเที่ยวมา นั่งช้างมาหาสายฝนมาหายอดรักมาหาแม่ทองใบก็มาได้นะ ที่วัดป่าเจียง มีรับแขกทุกวัน หรือว่าติดต่อ ผ่านช่องเราก็ได้ ติดต่อเนิ่นๆ มาก่อนก็ได้จะได้จองคิวไว้ให้ เพราะว่า FC สายฝนเยอะ สายฝนเขา มารับแขก เอา FC จะมาหา เขาก็ยืนกินไผ่อย่างสบายใจ เป็นช้างมือใหญ่ กินไม่เลือกนะช้างมือใหญ่เห็น หลวงพ่อหลวงพี่หมอเขา เล่าให้ฟังเขาบอกว่าช้างมือใหญ่นี้กินไม่เลือกกินอาหารดี อาการที่เขาป่วยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาก็หายดีแล้วปกติ ตอนเขาเป็นสาวนี่เขาจะ ดื้อหน่อยเขาบอกดื้อ แต่ช่วงนี้อายุเยอะแล้วก็ จะนิ่ง ใครเข้าใครนี่ก็ได้ตอนที่เขาติดหนุ่มใหม่ๆนี่ เขาจะ เป็นอีกแบบหนึ่ง นี่เขาก็ให้ลูกมา3 เชือกแล้ว เป็นช้างสมัยโบราณนะนี่เป็นช้างก็เห็นหลวงพ่อบอกว่าเป็นช้าง ถ้าว่า ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเป็นเด็ก นี่พ่อของหลวงพ่อนี่เขาไปซื้อมาเท่าไหร่300,000นะ เชือกแรกเลย เป็นช้าง อะไรช้างป่าหรือช้างอะไรนี่แหละเห็นหลวงพ่อเขาเล่าให้ฟัง เขาจะซื้อมาราคา300,000ช้างตระกูลของ หลวงพ่อของหลวงพี่เหมา ปู่หลวงพี่เหมา ปู่ตายายเขาซื้อมา ต้นตระกูล หลวงพี่เหมา เขาซื้อมาเลี้ยงแล้วหลวงพี่เหมาได้ไปตัวหนึ่งลูกเขาเป็นสีดอ แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะสีดอลูกของเขานี่จะอยู่ไหนอยู่ชลบุรีหรืออยู่ภูเก็ต เขาก็เลือกกินใบไผ่ ตัวนี้เป็นไผ่น้ำนะ ต้นไผ่น้ำเขาก็กินนะ เราดูไปสักพัก แล้วเราจะพา แม่ทองใบไปอาบน้ำ ทำความสะอาดแต่งตัว รับแขก เพราะว่าช่วง 10 โมง 11 โมงนี่แขกจะมาวัดป่าเจียง เขาจะมาเที่ยว มีทัวร์มาจากไหนมาจากร้อยเอ็ด มาจากร้อยเอ็ดหรือมาจากที่ไหนเนี่ย เขาจะมาทัวร์ มา ดูงานที่วัดป่าอาเจียง มาเที่ยวมา ชมกันใครอยาก เจอแม่ทองใบ อยากเจอสายฝน อยากเจอยอดรัก อยากเจอช้าง ก็มาได้ที่วัดป่าอาเจียง มีทัวร์มีรับแขกทุกวัน ช่วงนั้นก็เอามาเนี่ยมาล่ามไว้ต้นนี้นี่ ให้มันกินไผ่ เวลาแขกยังไม่มานะช่วงบ่ายไหม
แล้ว อาบน้ำโต๊ะปะ ให้ตัวอาบน้ำโต๊ะ
คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียง เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพายยอดรัก ด้วยนะครับสวัสดีครับ